สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆค่ะ วันนี้มาในเมนูช่วงกักตัวอีกแล้วค่ะ ก็คือปลากระป๋องผัดขึ้นช่ายค่ะ ทำง่ายมากๆนะคะ แล้วก็อร่อยด้วย ช่วงกักตัวของโควิดนะคะ มันต้องมีอยู่แล้วค่ะ ปลากระป๋องนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ วัตถุดิบนะคะ อย่างแรกเลยก็คือขึ้นช่ายค่ะ วันนี้เราใช้ขึ้นช่ายเยอะหน่อยนะคะ หั่นขึ้นช่ายให้เป็นท่อนๆค่ะ ค่ะ วัตถุดิบต่อไปค่ะ ใช้เป็นพริกขี้หนูแล้วก็กระเทียมค่ะ เดี๋ยวเราจะตำให้ละเอียดค่ะ ก็ถ้าชอบความเผ็ดที่เยอะนะคะ สามารถที่จะใส่พริกได้มากกว่านี้ค่ะ ก็เราจะเอาความละเอียดที่เท่านี้ค่ะ วัตถุดิบต่อไปก็คือปลากระป๋องค่ะ วันนี้เราใช้หนึ่งกระป๋อง เดี๋ยวเรามาเริ่มผัดกันเลยค่ะ เริ่มจากการตั้งกระทะ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อย น้ำมันร้อนค่ะ ใส่พริกกับกระเทียมที่เราได้ตำไว้นะคะ ลงไป ขั้นตอนตรงนี้เราจะผัดให้หอมก่อนค่ะ ต่อไปค่ะ เราใส่ปลากระป๋องลงไป จากนั้นก็ทำการผัดต่อค่ะ ผัดคลุกเคล้านะคะ สักเล็กน้อย ต่อไปมาปรุงรสชาติกันค่ะ ใส่น้ำมันหอยลงไป แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาว จากนั้นก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปเล็กน้อยค่ะ ส่วนใครที่ชอบผงปรุงนะคะ แล้วก็ผงชูสามารถใส่ได้เลยค่ะ ในขั้นตอนตรงนี้ค่ะ แล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันค่ะ ต่อไปค่ะ ขึ้นช่าย ใส่ขึ้นช่ายลงไป ค่ะ แล้วก็ผัดต่อค่ะ ขั้นตอนตรงนี้นะคะ จะไม่ผัดนาน ผัดแค่พอขึ้นช่ายสลดไปเท่านั้นนะคะ ส่วนใครที่ชอบผัดให้มีน้ำนะคะ ก็สามารถเติมน้ำเปล่าลงไปได้ แต่ใครที่ชอบแบบน้ำแบบขลุกขลิกนะคะ ก็ไม่ต้องเติมนะ เสร็จแล้วก็ทำการปิดแก๊สแล้วเราไปจัดเสิร์ฟค่ะ ก็จัดเสิร์ฟจัดใส่จานเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ได้มาหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ ก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะกับเมนูผัดปลากระป๋องขึ้นช่ายค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เมนูที่แสนง่ายๆในช่วงกักตัวของโควิดค่ะ ก็อยากจะให้เพื่อนๆลองไปทำรับประทานกันดูนะคะ สำหรับวันนี้อร่อยแบบบ้านๆจะต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ